สวัสดีครับสมาชิกช่องทีเด็ดมวยหูครับวันนี้ก็ มาพบกับเซียนวันกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสัปดาห์แรก นะครับของมวยไทย เจ็ดสีนะครับต้อนรับศักราช ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดด้วยกันนะครับวันนี้เราก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์กันในมวยไทยเจ็ดสีและก็แถมด้วยศึกท่อน้ำไทยอีกสองคู่นะครับ นะครับส่วนวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ห้า นะครับเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้มวยที่จะทำการแข่งขันกันก็แข่งขันกันที่ ห้องส่งเจ็ดสีแล้วก็ เวทีมวย ราชดำเนินโดยเริ่ม สิบสี่สามสิบ น.ตามลำดับแล้วก็ปิดท้ายที่ราชดำเนิน สิบแปดนาฬิกาแถมช่วงค่ำนะครับช่วงค่ำๆสามทุ่มมานะ ยังมีมวยดีๆด้วยนะศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส เดี๋ยวนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับอย่างกับ อาทิตย์เนี้ย นะครับเสาร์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 ที่ผ่านมาเนี้ยนะครับคู่เอกก็เป็นคู่ลุงกิจนะครับ กับไอ้เจ้าอะไรล่ะเพชรภูไทยอย่างเงี้ยนะครับพลาดไม่ได้ด้วยประการฉะนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะวิจารณ์มวยเนี่ยนะผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้ที่โชคดีนะครับที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยหูเซียนวันนะครับทั้งพรีเมียมแล้วก็ วี ไอ พี เลยนะครับนะที่ได้ทั้งทีเด็ดนะครับไปทำกำไรกันแบบเน้นๆ นะครับไปทำกำไรแบบเนื้อๆไปทำกำไรกันแบบเต็มๆคาราเบลเลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ นะช่องทีเด็ดมวยหูกับเซียนวันลุมพินีเนี่ยนะเรามีบริการระดับพรีเมียมเลยจบครบที่เดียวนะครับเพียงแค่เข้ามาเป็นครอบครัวของเราโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ฟรีทุกอนูเลย นะครับก็สี่คำจำให้แม่นนะครับ ที ดี เอ็ม เก้า อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับ T Thailand D Dog M Man นะครับแล้วก็เลขเก้าเติมแอดข้างหน้าทุกครั้งนะครับ ที ดี เอ็ม เก้า นะเพิ่มเพื่อนเราได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับอ่ะทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญเลยเดี๋ยวเราไปวิจารณ์มวยกันเลยนะครับก็อย่างที่บอกไว้ เมื่อวันก่อนเราเปิดศักราชมาเนี่ยเราจะพยายามรวบรัดตัดจบเราจะพยายามรวบรัดตัดตอนให้ได้ไวที่สุดเลยนะเราจะไม่ใช้เวลาเยอะนะครับเพราะเราเข้าใจว่าหลายท่านเนี่ยมีเวลา ที่ต้องไปทำภารกิจอย่างอื่นหลายๆอย่าง นะครับเราก็จะพยายามที่จะ หาข้อมูลแบบรวบรัดตัดจบให้ได้มากที่สุดเอาไปที่คู่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสีเลยสัปดาห์นี้นะครับ เป็นการชกกันระหว่างเพชรสามนะครับเพชร มวยไทยกับเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กมวยไทยนะครับทั้งคู่ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับเราไปดูสถิติและฟอร์มหลังของเพชรสามกันก่อนนะครับอายุสิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรจากฝรั่งเศสชกมวยไทยมาก็ประมาณสามสิบ เจ็ดครั้งนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเลยนะครับบู๊นอกได้ในดีนะแต่ลูกหลักๆเนี่ยคุณลูกเปิดเกมเลยเรียกเปิดเกมเตะต่อยฟันศอกนะครับช่วงหลังนี่บอกได้เลยนะครับพัฒนาขึ้นมาเป็นมวย ฝรั่งเศสนะแต่หัวใจมวยไทยมีลูกขวางหน้าด้วยนะครับช่วงหลังที่พัฒนาขึ้นเยอะเลย นะครับเป็นมวยขวางหน้าเป็นด้วยนะครับซ้อมอยู่ค่ายเพชร มวยไทยจังหวัดหัวหินนะครับสามฟอร์มหลังก็มีไป แพ้เจ้ามนพระรามนะครับวันนั้นสามร้อยละบาทเราจำกันได้ดีนะครับสามร้อยละบาทวันนั้นชิงแชมป์ช่องเจ็ดสีแล้วก็มาแพ้เจ้าอาเล็กนะครับสู้กันไม่ได้เลยวันนั้นนะก็น่าเห็นใจเด็กนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาชนะเจ้าเด่นเมืองจันปอมงคล อินนะครับส่วนคู่ชกนะครับถือว่าเป็นมวยเก่งของทาง ภาคอีสานนะครับอายุสิบเจ็ดปีรุ่นพี่นะครับบาดหัวเนี่ย ตัวเท่าเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเซนติเมตรจะเตี้ยกันหน่อยจากสตึกบุรีรัมย์นะครับกระดูกมวยก็ประมาณ สี่ห้าสิบ ครั้งนะซ้อมอยู่กับพี่กุ้งนะครับ คมเพชรลูกพระบาทนะครับค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมกันจังหวัดสระบุรีนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบกิโลเท่ากันเลยนะครับชื่อเดิมๆก็คือเจ้าเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยเพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสี่พลังนพเดชเล็กบูมเด็กเซียนนพเดชเล็ก นพเดชมวยไทยหรือสิทธิ์นพเดชนะครับเป็นมวยสูงเข่าเสียบดันแทงยัดใต้แรงทีต่อที นะครับทีต่อทีเรียกเรียกได้ว่าถึงดีกาเรียกว่าเป็นมวยสู้คนนะครับแต่ว่าลูกหนักๆเนี่ยน่าจะเป็นรองเจ้าเพชรสามนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าเพชรนพเดชเนี่ยนะสายเลือดมวยนะครับคุณพ่อนี่ก็เป็น ดาวดังช่องเจ็ดเก้าอะนะครับนพเดช เซงซิมอิ๋วยิมอะนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าไอ้ขาด่างไอ้ขาด่างนี่คือคนเดียวนี่สายเลือดมวยเลยนะครับมวยคนนี้ฟอร์มหลังของเจ้า อ่า เพชรนพเดชเนี่ยนะครับก็มีไป แพ้ชนะคะแนนเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวงศึกเพชรยินดีนะครับไปแพ้เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินศึกมวยไทยจติและล่าสุดเนี่ยพลิกชนะเจ้ายอดกัน ช้างนครศรีที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นต่อยเวทร้อยสี่ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยวันนั้นได้เวทได้ใหญ่แล้วก็ได้รูปร่างนะครับอ้าวมวยคู่นี้เจอกันนะครับเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยนะความหนักแรงของอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกอยู่ที่เพชรสามนะวันนี้ออกไปเพชรสามครับวันนี้เป็นมวย ต่อยสนุกเป็นมวย ต่อยถูกตลาดนะครับวันนี้ ผมมองว่าได้เชียร์แน่ไปที่เพชรสามครับเพชร หัวหินมวยไทยจะชนะเจ้าเพชรนพเดชทวีเล็ก สี่พลังใบแบบสนุกพลิกไปพลิกมาเลยนะครับอ่ามาถึงคู่ที่ สองของรายการนะครับเป็นการชกกันระหว่าง เพชรรุ่งแสงวีวินยิมนะครับกับเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยนะครับก่อนที่จะวิจารณ์มวยคู่นี้นะครับก็ไม่ต้องเหลา แจ้งให้ทราบเลยเหลาแล้วจะแหลมนะแหลมไม่พอแล้วก็จะหลับด้วยนะมวยคู่นี้นะครับผมนี่ท่านที่ ท่านใด สมาชิกท่านใดที่นิยมในเรื่องของ ความเป็นซาดิส ความเป็น hardcore อยากกระพริบตาไม่ได้เลยแล้วมวยคู่นี้ผมมองว่าโอกาสที่จะไหว้ครูสองครั้งสูงมากเลยนะครับระหว่างเจ้าเพชรรุ่งแสงวีวินมวยไทยกับเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยเนี่ยนะครับหลับแน่นอนคู่นี้ไม่นับก็น็อกแน่ผมว่าไม่ถึงยกห้าแน่นอนอาทิตย์นี้ นะครับเปิดหัวมาน่าจะได้ดูคู่ ห้าถ่ายทอดสามยกแน่นอนยี่สิบหกปีนะครับเจ้าลุงแสงรุ่นพี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรจากอำเภอปะคำบุรีรัมย์ซ้อมอยู่เกาะสมุยค่ายวีวินยิมน้ำหนักปล่อยหกสิบกิโลกรัม ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะฉายาเดิมก็คือเจ้าเพชรรุ่งแสงโอ้โหมอเตอร์วรวิทย์ยิมสมหวังไก่ย่างคมเพชรใจโลดเตอร์วิทหรือนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับประเภทเตะขวาต่อยขวาเข้าในล็อกนัดมัดตีนะเป็นมวยเข่าที่ต่อยหมัดขวาได้หนักหน่วงและรุนแรงนะครับบูสู้ถึงดีกาเลยนะครับสามฟอร์มหลังของเจ้าเพชรรุ่งแสงนี่ก็ไป แพ้น็อกเจ้าจัตุรัสไอหัวจุกนะครับสองครั้งติดเลยนะแพ้น็อกแล้วก็ ล่าสุดนี้ก็มาแพ้น็อกเจ้าเพชรสงวนนะครับข้ามศึกมาจากเพชรยินดีนะครับส่วนคู่ชกนะเด็กดอยทีเอ็นมวยไทยนะยี่สิบแปดปีโอ้โหเป็นเชื้อสายพม่านะครับไม่ค่อยเป็นมวยเท่าไหร่หรอกนะครับไม่ค่อยเป็นมวยเท่าไหร่หรอกแต่ประเภทหนักแรงจริงนะซ้ายทั้งแถบซ้ายตกขอบซ้าย เรียกว่าไม่มีตกร่องแน่นอนพกไปนี่หงายท้องแน่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับซ้อมอยู่ค่ายทีเอ็นมวยไทยนะครับชื่อเดิมๆก็เด็กดอยสิทธิ์เจดานะครับตามฟอร์มหลังนี่ก็พลิกหักปากกาเซียนเลยวันนั้นเรียกได้ว่าเล่นเอาทีมงานของบังลีนะครับวันนั้นมีบังลีมีพี่แอดสิงห์ปาตองยืนอยู่ที่มุมนี่หมดยกเท่าไหร่อ่ะหมดยกสองมังสอนไปก็หายเปิดเกมเข้าไปนะพวกทีมงานบนล็อกก็ลองสู้กันเข้าไปโดนศอกปั้งหงายท้องเรียกว่าเล่นเอาบังลีกับเล่นเอา พี่แอดนี่ตาค้างเลยเหลือเชื่อนะครับเหนือกว่าทุกอย่างนะครับกินนอกกินในทุกอย่างแล้วนะพาให้ผมต้องหาค่าข้าวไม่ได้เลยต้องกินมาม่าแทนวันนั้นนะครับฟอร์มหลังก็มี แพ้คะแนนเจ้าแสนวาลิศวันนั้นแน่ท่านนับมาชนะแน่วันนั้นกรรมการไม่นับใจดำแล้วเกินแล้วก็มา แพ้น็อกเจ้าดาบดำศึกมวยไทยเจ็ดสียกที่หนึ่งแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาชนะน็อกเจ้านิเชาเรียกได้ว่าแจ้งเกิดไปแล้วมวยคู่นี้ผมว่าโอกาส ที่จะสายต่ำสูงมากเลยนะครับผมว่ามีโอกาสนับน็อกสูงแต่ถ้ามองที่ตัวชนะนะครับวันนี้มองไปที่เจ้าเพชรรุ่งแสงโอ้โหมอเตอร์นะครับผมว่าแพ้นอกแพ้ในแต่ก็ยังมีข่าวคู่นี้น่าจะแลกกันสนุกอ่ะรักใครชอบใครไปครับผมออกไปที่เพชรรุ่งแสงดีกว่านิชาวเอราวัณตรงที่แพ้นอกแพ้หมัดนะไปไปยังมีเข่าได้ลุ้นป่าอ่านะครับคู่ต่อไปเลยนะครับไปกันในไวเลยแม่จัดไว้ดีเลยนะครับสิงห์สอโชคมีชัยกับฉมวกเพชรแอดสิงห์ป่าตองสิงห์สอโชคมีชัยยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากพระแสงสุราษฎร์นะครับ ซ้อมอยู่ค่ายมวยสอโชคมีชัยชื่อเดิมคือเจ้าสิงหาเล็กสอ นะครับสอจิรัตดาหรือ สิงหาเล็กแชมป์พระแสงนะครับเป็นมวยขวาเข้าในบูสู้ดีเรียกได้ว่าตอนก่อนโควิดเนี่ยเจ้าสิงห์เนี่ยผมมองว่าเป็นมวยคนคนหนึ่งเลยนะเป็นเด็กคนนี้จะต้องมีแชมป์จะต้องมีหลายเส้นเลยเป็นเด็กเก่งนะครับเหลี่ยมจับเหลี่ยมตีวงนอกวงในนี่นะครับออกอาวุธเนียนตาสวยงามมากเรียกได้ว่ารุ่นเนี้ยทะลุขึ้นมาแต่คนละศึกกันทะลุขึ้นมาพร้อมเจ้าไอ้ฤทธิชัยทะลุขึ้นมาพร้อมเจ้าไอ้ ยกยก ยกอะไรยกขาวอะนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า แต่คนละศึกแค่นั้นเองเรียกว่าเป็นมวยเอกเลยนะครับส่วนคู่ชกนะครับเจ้าฉมวกเพชรนะครับยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรสูงกว่าจากเชียงใหม่นะครับเป็นมวยซ้ายตกขอบซ้ายทั้งแถบเลยซ้อมเดอะแบร์ไฟกับจังหวัดเชียงใหม่อยู่ทีมงานพี่แอดติ่งป่าตองนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์นะครับวันนี้นะชื่อเดิมฉมวกเพชรศักดิ์ชาตรีตองเขาเชียงใหม่สิทธิ์เสโตสิทธิ์ดับบ้านนะตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับมาเข้ามาทางสายนาอ้วนเมืองนมนาอ้วนจัดอยู่นะครับใช้ชื่อเจ้าฉมวกเพชรสิทธิ์ดาบบ้านนะครับ สามฟอร์มหลังของเจ้าสิงห์นะครับสามฟอร์มหลังของเจ้าสิงห์ก็มีไปแพ้คะแนนอีสานเหนือโอ้ช่วงนี้อีสานเหนือมันแรงเหลือเกินแล้วก็ชนะคะแนนเจนเชิงล่าสุดเนี่ยมาแพ้เจ้าสอนศึกน้อยศึกวันลุมพินีนะหรือเจ้าลูกเต่าเดิมโดนหมัดโดนศอกไปนะหงายท้องเลยแก้ไขไม่ได้นะครับเรียกได้ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ทางของเขานะครับส่วนคู่ชกนะฉมวกเพชรนี่ก็มีชนะ เมาคีนะครับแพ้พรเสน่ห์วันนั้นแก้ในไม่ได้นะครับต่อยที่ศึกตำนานไฟน่าจะสวนสยามนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาพลิกแพ้น็อกเจ้าฉมวกเพชรโดนศอกหงายท้องเลยวันนี้นะครับต่างคนต่างฟอร์มไม่ดีมาด้วยกันทั้งคู่นะถ้าชอบมวยซ้ายหนักๆซ้ายแรงๆไปที่เจ้าฉมวกเพชรแต่ถ้าชอบประเภทขวาฝีมือดีนะครับแพ้นอกยังมีในเข้าไปที่สิงหาแต่มวยตรงนี้ต้องเล่นฉมวกเพชรครับวันนี้ผมออกฉมวกเพชรครับวันนี้มีโอกาสฟันศอกเอาเจ้า สิงหงายท้องนะคนนี้ต้องดูนิดนึงครับเช้าวันชกเนี่ยฉมวกเพชรช่วงหลังมันมาบางครั้งมาน้ำหนักไม่ค่อยสวยมาน้ำหนักไม่ค่อยดีมาทีไรน้ำหนักชอบมีปัญหาบางครั้งอาจจะ ราคาตั๋วเสื้อไปตามน้ำหนักนั่นแหละต้องดูเรื่องน้ำหนักนิดหนึ่งนะครับแต่ล่าสุดที่ต่อยไปช่องเจ็ดสีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับวันนั้นมาน้ำหนักไม่ดีมาน้ำหนักไม่สวยอ่ะสุดท้ายขึ้นไปฟันในเจ้าเมาคีหงายท้องเลยวันนั้นนะเมาคีอจารบุญอ่ะเรียกได้ว่า ราคาขึ้นมาไม่สวยเท่าไหร่อ่ะแต่พอต่อยไปแล้วความได้เปรียบของน้ำหนักมันมีอ่ะนะก็ล่อเจ้าเมาคีทั้งหงายท้องเลยอ้าวมวยคนนี้ฟันธงลงแท้ไปก่อนที่จะไปคู่เอกเนี่ยนะครับจัดไปที่เจ้าฉมวกเพชรนะครับวันนี้ผมชอบทางมวยซ้ายชอบตอกซ้ายแล้วก็รูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าเห็นเลยเอ้าฉมวกเพชรแอสสิงห์กว่าตองวันนี้นะครับจะชนะเจ้า สิงห์สอโชคมีชัยไปแบบสนุกตื่นเต้นเลยนะครับทางมวยก็ได้เปรียบเล่นไปก่อนเถอะครับอ้าวมาถึงคู่เอกนะครับจอมพลานชัยนะครับกับเพชรทองหล่อ ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับคู่นี้เรียกได้ว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแน่ๆนะครับได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งงวดที่แล้วชิงแชมป์มวยไทยเจ็ดสีนะครับชิงแชมป์มวยไทยเจ็ดสีนะครับคู่เอกเนี่ยจอมพลานชัยนะครับยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับจากสุราษฎร์นะครับน้ำหนัก ชกมวยประมาณเจ็ดสิบครั้งนะครับยี่ห้อพลานชัยเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วถึงซ้อมไม่ดีก็เสือดีถึงซ้อมน้อยก็เสือแข็งนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับโดยเฉพาะลูกเป็นมวยเข่าที่ใช้หมัดได้ดีเลยนะครับซ้อมอยู่ค่ายพลานชัยนะครับชื่อเดิมๆก็คือเจ้าจอมพลานชัยหรือเจ้าผ้าเบรกคอมแบทนะครับบักโจ้โคราชชัยนรงค์ศักดิ์สมพงศ์นะครับขวาเตะขวาต่อยครบเครื่องนะครับสามฟอร์มหลังของเจ้าจอมพลานชัยนะครับไปกันเลยนะครับอ่าก็มีแพ้เจ้าสมิงเดชออัจฉริยะนะครับ อาร์ ดับเบิลยู เอส แล้วก็มาแพ้เจ้าไมเคิลชวาร์ตแม่จะแพ้ทางมวยฝรั่งหรือเปล่าล่าสุดนี้ก็มาล่อ เจ้าเพชรทองหล่อที่ช่องเจ็ดสีแบบว่าเจ้าเพชรทองหล่อวันนั้นดูแล้วไปไม่เต็มร้อยนะครับจังหวะยกสี่เนี่ยทั้งบรรยากาศหน้าเสื้อตั๋วตัวเงินเนี่ยได้ทุกอย่างแล้วแต่ต่อยไม่ดีวันนั้นนะก็ดูอาวุธได้นะครับแต่เป็นมวยถอยกรรมการเขาไม่ชอบเขาก็เลยชูให้เจ้า จอมพลานชัยนะครับยิ่งเป็นมวยหน้าเสือดีด้วยนะครับแต่ก็ชูได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียหายไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับวันนี้มาให้เจ้า เพชรทองหล่อแก้มือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะเพชรทองหล่อนะครับยี่สิบห้าปีนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรนะครับจากบุรีรัมย์นะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกขวางหน้า นะครับซ้อมพีเคไฟนี้น่าจะเป็นไฟที่สามแล้วนะครับหกสิบสี่กิโลกรัมคือน้ำหนักปล่อยนะครับชกกันหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลกรัมเพชรทองหล่อโจโนโวบอยบางนา อันสุขุมวิทนะครับหรือเบิกบาน บอยบางนาเดิมนะครับซ้ายยาวๆซ้าย แบบสวยๆนะซ้ายแบบคลาสสิกนะครับรูปร่างก็จะลอยกว่านิดหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร นะครับวัวเคยขาม้าเคยขี่กันนะคู่นี้พร้อมที่เคยเจอกันมานะครับก็มีชนะเจ้าลุ่งแสงตะวันนะครับแล้วก็ แพ้เจ้าจอมนี่แหละนะครับล่าสุดเนี่ยก็มา แพ้ เอ้ยขอโทษขอโทษอ่าฟอร์มหลังของเจ้าขออภัยนะผมดูฟอร์มผิดไปนิดนึงนะของเจ้าเพชรทองหล่อเนี่ยนะครับขออภัยขออภัยนะครับมีต่อยวันเนี่ยนะครับแพ้เจ้านักรบต่อยช่องเจ็ดสีแพ้เจ้าซุปเปอร์เล็กขาดลอยเลยนะครับวันนั้นสู้กันไม่ได้แพ้นอกแพ้ในมาชนะเจ้าหยกนะครับศึกทีโอเรียกว่าหายใจอุ่นเครื่องไว้แล้วแล้วก็ทางพลันชัยส่งเจ้าจอมมาล้างแค้นชิงแชมป์เจ็ดสีวันนั้นแพ้เจ้าจอมไปแบบสนุกอ่ะนะครับแต่วันนั้นร่างกายเดินไม่สุดเดินไม่เต็มนะก็เรียบร้อยไปเลยนะครับวันนี้มาเจอกันใหม่ผมคิดว่าเจ้าเพชรทองหล่อวันนี้น่าจะแก้มือได้นะครับน่าจะแก้มือได้แต่วิธีเล่นเนี่ยผมเชื่อว่าราคาน่าจะแย่งกันเล่นจอมเหมือนเดิมแหละหมดสองยกเนี่ยลงทุนลองไว้ที่เจ้าสินค้าธงฟ้าอย่างเจ้าเพชรทองหล่อวันนี้น่าจะชนะได้นะครับแบบสนุกตื่นเต้นเลยนะครับวันนี้นะครับส่วน ศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับผมส่องกล้องมองเกมมาให้แล้วก็คือคู่ของเจ้าอ่าเดี๋ยวนะครับผมเปิดให้ของเจ้าเพชรดาวตังกับเจ้าเพชรอุบลสอเทียนชัยนะครับผมมองว่ามวยเข่าในเปิดเกมบูสู้ดีนะครับเจ้าเพชรดาวตังจะพลิกชนะเจ้าเพชรอุบลไปแบบสนุกเลยแบบเข่าแลกเข่าศอกแลกศอกหมัดแลกหมัดเลยนะครับไปที่เพชรดาวตังครับวันนี้ดีกว่าเจ้าเพชรอุบลนะครับส่วนคู่เอกนะครับจอร์จพลันชัยหลังจากเคยพลิกแพ้น็อกเจ้าเพชรตังวานที่ช่องเจ็ดสีไปในยกที่ สี่วันนั้นนะครับ สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบหนึ่ง แล้ววันนี้จะแก้มือได้จะชนะเพชรสังวานนะครับอ่ะครบถ้วนจบทุกขบวนความวันนี้จากลาไปก่อนครับโชคดีมีตังใช้คู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ที ดี เอ็ม เก้า สี่ คำจำให้แม่นสี่ตัวจำไม่ดีอย่าลืมใส่แอดข้างหน้าวันนี้จากลาไปก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันศึก มวยไทยพันธมิตรครับสวัสดีครับโชคดีมีตังใช้แล้วก็สวัสดีปีใหม่เฮงเฮงรวยรวยนัดปฐมศักราชกันเลยครับวันนี้สวัสดีครับ